ฉันทำงาน ถ้านับเป๊ะๆก็ 28 ปี 9 เดือนค่ะ ฉันทำแต่งานข้าราชการตลอด 30 ปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนที่ลาออก ฉันออกจากตำแหน่งเสมียนค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าราชการในตำนาน Star Master ชินกิลจาค่ะ รู้จักกับอะโทมี่ได้อย่างไร ฉันทำงานเป็นข้าราชการที่อินชอนประมาณ 30 ปีค่ะ พอฉันได้ฟังข้อมูลอะโทมี่ในปี 2011 ฉันก็ใช้เวลาศึกษาอะโทมี่1 ปีกับอีก 9 เดือนในช่วงที่ยังทำงานประจำอยู่ค่ะ หลังจากศึกษาดูแล้วจริงๆ ฉันก็ยังทำราชการต่ออีก 10 ปีนะคะ แต่ฉันก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ลาออกจากการเป็นข้าราชการเลย แล้วเลือกธุรกิจอะโทมี่เป็นชีวิตที่2ของฉันค่ะ บั้นปลายชีวิตต่อให้ฉันลาออกไปแล้ว ฉันอยากทำอะไรสักอย่างไม่เกี่ยวกับเงินนะคะ อย่างเช่นทำงานอาสา ฉันคิดว่าอย่างน้อยฉันต้องมีที่ไปค่ะ ฉันคิดว่าชีวิตหลัง 60 ปีสำคัญกว่าค่ะ บางคนก่อนจะอายุ 50 ก็มีชื่อเสียงที่ดีนะคะ มีชีวิตที่ดีแต่เพราะฉันทำงานที่แขวงค่ะ ฉันจะเห็นคนที่มีอายุหลัง 70 แม้แต่ข้าวสาร1กระสอบก็ยังต้องมาขอผู้ใหญ่บ้าน เวลาฉันเห็นคนที่ไม่มีกำลังแบบนั้น ฉันก็รู้เลยว่าตอนที่ยังมีชีวิตดีๆอยู่ตอนนั้นต้องรีบเตรียมพร้อมให้ดี ซึ่งหลังจากที่ฉันได้ฟังการแนะนำธุรกิจและการบรรยายของท่านประธาน ฉันก็รู้เลยว่าอันนี้เลยอันนี้ที่ฉันตามหา คนรอบข้างต่อต้านบ้างไหมคะ ไม่มีใครต่อต้านฉันเลยค่ะ สปอนเซอร์ฉันคืออาฉันเองค่ะ บ้านฉัน4 คนไปบ้านอาไปฟังเขาแนะนำธุรกิจค่ะ และทุกคนที่ได้ฟังก็คิดว่าเออดีเลยนะ ลองศึกษากัน ครอบครัวฉันแปลกใช่ไหมล่ะคะ สินค้าก็ไม่เคยใช้สักชิ้นเลย แต่เมื่อได้ฟังการแนะนำธุรกิจแล้ว ในหัวของฉัน แม้ฉันจะเป็นข้าราชการการงานมั่นคง แต่ยังไงหลังจากลาออกแล้วฉันก็อยากให้อะโทมี่เป็นแผนรับมือในอนาคต ฉันก็เลยเลือกทำอะโทมี่ค่ะ รู้สึกเสียใจไหมที่เลือกอะโทมี่ ตอนที่ฉันลาออก ตอนนั้นเงินเดือนรายปีไม่ถึง 2,100,000 บาท ตอนที่ฉันออกมาเงินเดือนรวมทั้งปี 1,920,000 บาทค่ะ แต่ฉันทำอะโทมี่ได้ 3 ปีครึ่ง ฉันก็ได้เข้า Leader Club ค่ะ ฉันจะบอกตัวเองเสมอว่าทำได้ดีมากที่ได้เลือกอะโทมี่ที่เหมือนเพชรเม็ดงามแบบนี้ ฉันภูมิใจในตัวเองกับเรื่องนี้มากๆค่ะ อยากแนะนำอะโทมี่ให้กับใครไหม ส่วนใหญ่เด็กที่จบใหม่ต่างก็ฝันอยากเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ ปวดใจนะคะ ฉันอยากจะบอกพวกเขาว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ชีวิตข้าราชการพนักงานบริษัท ตอนนี้มันมีหนทางอื่นอีกเยอะเลย อยากให้เด็กๆมีฝันที่ใหญ่และลองท้าทายกับมันดูค่ะ วิสัยทัศน์ของอะโทมี่ดีกว่าบำนาญข้าราชการเหรอ แน่นอนค่ะ ฉันอยากให้คนที่อายุยังน้อยมาทำอะโทมี่ให้หมดเลยค่ะ อะโทมี่ไม่มีความเสี่ยงค่ะ และอะโทมี่ก็ไม่มีกฎบังคับว่าจะต้องไปทำงาน 9 โมงใช่ไหมคะ แล้วในบริษัทต่อให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปก็เจอหัวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ที่อะโทมี่ไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าในอะโทมี่เราสร้างระบบของเราเองค่ะ รู้สึกเหนื่อยระหว่างทำธุรกิจไหมคะ น่าจะลืมไปหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนนั้นอาจจะเหนื่อยและเศร้ามาก แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วก็จำเรื่องอะไรแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะ มันก็เป็นกระบวนการที่เราจะต้องผ่านมาให้ได้ ฉันคิดแค่ว่าขอบคุณกับประสบการณ์เหล่านั้นค่ะ ค่ะ ฉันภูมิใจในตัวเองค่ะ ถ้ามี partner สายพี่น้องที่เป็นข้าราชการ ฉันก็จะให้คำปรึกษาว่าพอฉันทำแบบนี้แล้ว ตอนนี้ชีวิตดีมาก ฉันก็อยากจะแบ่งปันวิสัยทัศน์นี้ให้กับพวกเขาค่ะ ฉายาฉันคือตากระต่ายค่ะ เพราะฉันไม่ค่อยนอน นอนวันละ 3-4 ชั่วโมง และฉันก็มีชื่อมากในงาน One Day ฉันเป็นคนไม่เคยหลับเลย ฉันออกจากอินชอนตั้งแต่ตี 2เพื่อมาจองที่ ฉันไปถึงเป็นคนแรก รออยู่หน้าประตูใหญ่เลยค่ะ เพราะที่นั่งมีน้อยค่ะ ต้องมีเรื่องกับ staff ในงานบ่อยๆ เพราะฉันอยากได้ที่นั่งมากขนาดนั้นเลยค่ะ อยากจะให้ partner ได้เข้ามาฟัง แล้วทุกวันฉันจะตาแดงมา หลายคนก็บอกให้ฉันไปงีบในรถ แต่ฉันไม่ง่วงเลยค่ะ Joan of Arc partner เขาจะเรียกฉันว่า Joan of Arc แห่งอะโทมี่ค่ะ คนเราถ้าคลั่งถ้าหมกมุ่นกับอะไรแล้ว จะไม่ป่วยเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ง่วงเลยค่ะ ฉันทำงานแบบบ้าคลั่งขนาดนั้นเลยค่ะ ข้อดีของธุรกิจอะโทมี่ สินค้าค่ะ ไม่ใช่แค่ฉันที่คิดแบบนี้นะคะ ความสามารถในการแข่งขันของสินค้า สินค้าดีราคาถูกที่นักธุรกิจของเรานำไปแนะนำให้กับผู้บริโภค แล้วสิ่งที่บริษัทอื่นลอกเลียนแบบไม่ได้ ฉันคิดว่าเป็นสามวัฒนธรรมหลักของอะโทมี่ค่ะ ความคิดของลูกๆที่มีต่ออะโทมี่ ลูกชายฉันตอนนี้เป็น Diamond Master เข้า Young Leader Club แล้วค่ะ ลูกสาวฉันตอนที่เธอกำลังเรียนมหาลัยอยู่ ฉันก็ชวนเธอมาทำ ตอนนี้ลูกสาวเป็น Sales Master ลูกชายเป็น Diamond ค่ะ ฉันไม่ได้บังคับค่ะ แค่บอกให้ลองฟังดู ถ้าอยากทำก็ทำ หรือจะเป็นพนักงานบริษัทก็ได้ ฉันปล่อยให้พวกเขาเลือกเอง ระหว่างช่วงปิดเทอมเธอก็มาศึกษาอะโทมี่ เธอบอกว่าแทนที่จะจบมาเป็นพนักงานบริษัท เธอทำอะโทมี่ที่เป็นธุรกิจ global ดีกว่า เธอเลยเลือกอะโทมี่ค่ะ หลังจากทำอะโทมี่แล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไง ช่วงนี้ครอบครัวเราคุยกันมากขึ้นค่ะ ดื่มด้วยกันคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตา สั่งอาหารมากินกันที่บ้าน มีกิจกรรมกันมากกว่าตอนลูกๆยังเด็กอีกค่ะ พอทำอะโทมี่ก็มีเวลามากขึ้นเลยทำแบบนี้ได้ค่ะ ครอบครัวที่ลูกยิ่งโตยิ่งคุยกันมากขึ้น น่าจะมีแต่บ้านเรามั้งคะ เราพูดกันอย่างนี้ค่ะ เราคุยกันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ เสียใจกับการลาออกจากข้าราชการไหมคะ ไม่เสียใจเลยค่ะ ถ้าตอนนี้ฉันยังเป็นข้าราชการอยู่ ฉันคงเตรียมจะเกษียณ เพื่อนร่วมงานฉันตอนนี้ก็กำลังจะเกษียณกันแล้ว แต่ฉันมาทำตรงนี้ ฉันกำลังค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทำงานราชการแล้วเกษียณก็จะต้องมีชีวิตแบบคุณนาย แต่ชีวิตของฉันมันจะค่อยๆหรูหรางดงามขึ้นเรื่อยๆ ค่ะสำหรับฉันอะโทมี่คือ เหมือนกับเกมค่ะ ตอนเราเล่นเกมเราจะต้องเจออุปสรรคขวากหนามหลายรูปแบบ แล้วเกมเราเล่นเพราะเราสนุกใช่ไหมคะ ซึ่งอะโทมี่ก็เหมือนกันค่ะ ต้องทำแบบสนุก ในระหว่างทางอาจจะมีเรื่องลำบากบ้าง แต่เมื่อเราทำมันสำเร็จ สุดท้ายเราก็จะได้รางวัลทำให้ฉันคิดว่าอะโทมี่ก็เป็นเหมือนเกมสำหรับฉันค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกผู้ชมเป็นการทิ้งท้าย ฉันเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาบอกว่าเวลาเรามั่นคง นั่นแหละคือช่วงที่เสี่ยงที่สุด แม้ฉันจะเป็นคนที่รับบำนาญหลังจากการเกษียณราชการ แต่จากที่ฉันเห็นรุ่นพี่ที่ทำงานแล้ว การจะใช้ชีวิตในสังคมเกาหลีนั้นก็ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ฉันก็ได้ศึกษามา1 ปีกับ 9 เดือนแล้ว ผลจากการที่ฉันศึกษามา1 ปีกับ 9 เดือน มันสมเหตุสมผลค่ะ ฉันจึงเลือกทำอะโทมี่ ถ้าทุกคนลองเลือกดูจะเป็นยังไงคะ <laughs>